สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง บี บี สองแปดเก้า นะคะ วันนี้บีจะพาทุกคนมาทำเมนูแกงเผ็ดเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็จะมีใบโหระพานะคะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกแกงเผ็ด น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มีเนื้อนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ ในส่วนของกะทินะคะ บีจะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ อันนี้เราจะใช้ในตอนแกงนะคะ จะใช้ในปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ส่วนในตอนคั่วเนื้อของเรานะคะ เราจะใช้ในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำมะเขือนะคะ มาหั่นออกเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะมะเขือเราจะได้ไม่ดำนะคะ เวลาเรานำไปทำแกงเผ็ดเนื้อเนี่ย มะเขือเราจะได้สวยงามนะคะ น่าทาน อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำแกงที่เราต้องใส่มะเขือเปราะนะคะ เราก็จะนำมะเขือไปแช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อให้หน้าตาของเมนูของเราเนี่ยน่ารับประทานมะเขือไม่ดำนะคะ ลองทำกันได้นะคะทุกคนนี่นะคะ เมื่อเราหั่นมะเขือเสร็จนะคะ เราจะแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะแกง หลังจากนั้นเราก็จะนำมะเขือมาล้างอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปแกง เพราะว่าเดี๋ยวมะเขือเราจะมีรสชาติเค็มเกินไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำพริกมาหั่นนะคะ เราจะหั่นพริกด้วยวิธีการหั่นเฉียงนะคะ เพื่อความสวยงามของเรานะคะ ความเผ็ดก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเรากินเผ็ดมากกินเผ็ดน้อยนะคะ ต้องการใส่เยอะขนาดไหนนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นเนื้อเลยนะคะ ในส่วนของเนื้อนะคะ บีใช้เป็นเนื้อสไลด์นะคะ เนื้อน่องสไลด์แช่แข็งนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของใบพายสไลด์แช่แข็งนะคะ อันนี้บีจะนำเนื้อสไลด์มาหั่นเป็นสี่ส่วนหรือว่าสองส่วนแล้วแต่ อันนี้ก็คือปกติแกงเนื้อเราเนี่ย เราจะหั่นจากเนื้อที่เป็นเนื้อก้อน แล้วก็มาหั่นแบบบางนะคะ แต่ในกรณีนี้ก็คือเรามีเนื้อสไลด์และเราคือความบางของมันเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เราก็มาแบ่งเป็นชิ้นส่วนที่เราต้องการนะคะเนี่ยค่ะทุกคน บางขนาดนี้เลย แล้วก็หั่นตาม ตามแนว ตาม ตามความสะดวกของเรานะคะ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องหั่นเป็นแนวไหน เพราะว่าถ้าหั่นเล็กเกินไปเวลาเรานำไปแกงอะเนื้อมันจะหดเข้า เราหั่นแค่สองส่วนพอ อืม อันนี้เป็นเนื้อติดมัน รสชาติต้องอร่อยแน่นอนทุกคน แกงเนื้อนะคะทุกคนเราจะต้องเลือกเนื้อที่มีส่วนติดมันด้วยนะคะ รสชาติจะออกมาอร่อยแล้วก็เนื้อไม่แข็งมากนะคะ ถ้าเราเอาเนื้อล้วนๆโดยที่ไม่มีมันติดนะคะ รสชาติที่จะออกมาอาจจะทำให้เนื้อของเราเนี่ยแข็งกระด้างได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใคร อยากเพื่อความสะดวกแบบบีนะคะ ก็ใช้เป็นเนื้อสไลด์มาเลย แล้วก็เราก็มาหั่นเอา ส่วนที่เราต้องการนะคะ ในส่วนของการหั่นเนื้อนะคะ เราก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำไปผัดเข้ากับพริกแกงแล้วก็กะทินะคะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราอีกอย่างนะคะ ก็คือน้ำมันนะคะ ทุกคน เราก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดเราเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย กะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ใช้ไฟระดับปานกลาง ไม่งั้นกะทิของเราจะไหม้นะคะ แล้วก็เราก็ยีพริกแกงนะคะ ให้มันแตกนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อ แล้วเราก็จะเอาลงไปคั่วเลยค่ะ เนื้อเราค่อนข้างจะสุกง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อสไลด์ ขั้นตอนนี้จะทำให้เนื้อมีกลิ่นหอมของกะทิมากค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการทำแกงเผ็ดเนื้อเนี่ยนะคะ เราจะต้องคั่วไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ไฟระดับกลางจนกว่ากะทิของเราจะแตกมันนะคะ จะทำให้รสชาติของแกงเผ็ดเนื้อเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของกะทิแล้วก็กลิ่นหอมของเอ่อพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีน้ำมันออกมานะคะ จากกะทิ ตอนนี้นะคะ กะทิของเรานะคะ ก็แตกมันแล้วนะคะ จะมีน้ำมันเหลืองๆออกมานะคะ ในส่วนของกะทินะคะ อันนั้นก็คือการแตกมันของกะทินะคะ ซึ่งจะทำให้เนื้อของเรานะคะ มีรสชาติอร่อยหอมมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยกะทิที่เราเตรียมไว้ในส่วนที่จะนำมาทำแกงนะคะ เทลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะยังใช้ไฟในระดับปานกลางอยู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใครที่ไม่ชอบให้กะทิเข้มข้นเกินไปนะคะ สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ ในส่วนของบีเนี่ย บีไม่ชอบเอ่อให้มีความเข้มข้นของกะทิมากเกินไป จึงใส่น้ำลงไปนะคะ ในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนให้น้ำและกะทินะคะ เข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วย มะเขือเปราะนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ในขั้นตอนนี้บีจะใช้ไฟแรงขึ้นมาหน่อยเพื่อจะทำให้มะเขือของเราเนี่ยค่ะมีความสุก มากขึ้นนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน กำลังเดือดได้ที่เลย เมนูนี้นะคะทำไม่ยุ่งยากนะคะวัตถุดิบก็ใช้ไม่เยอะนะคะทุกคนลองไปทำกันได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะที่เราหั่นไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะทุกคน เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติ ให้เผ็ดจัดจ้านเข้าไปอีกนะคะ ตอนนี้นะคะมะเขือเปราะและมะเขือพวงนะคะเริ่มสุกแล้ว อืม กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยโหระพานะคะปิดท้ายค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ ผักโหระพาเรา ยุบลงอีกนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเราก็จะ ปิดเตาเลยค่ะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อจะได้มีกลิ่นหอมของผักโหระพา ตอนนี้นะคะ แกงเผ็ดเนื้อของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมปิดเตาแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ หืม หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมยั่วมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดเนื้อนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของบีก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวบีขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ